สวัสดีค่ะ บทสนทนาภาษาญี่ปุ่นวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการสอบถามซื้อเนื้อสัตว์นะคะ มาฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
いらっしゃいませ。
すいません。
あ、はい、いらっしゃいませ。
このビーフをよんひゃくグラムください。
はい、えー、この牛肉をよんひゃくグラムですね。
はい、この牛肉をよんひゃくグラム。それから、このポークをさんびゃくグラムください。
はい、豚肉ね、さんびゃくですね。
え、豚肉さんびゃくです。あ、それから、このチキンをごひゃくグラム。
はい、鶏肉ごひゃくですね。
はい、鶏肉をごひゃく。
えー、それから、
あ、それでいいです。
はい、ありがとうございます。えっと、にせんよんひゃくさんじゅうえんですね。
はい。じゃあ、いちまん円で。
はい、じゃあ、ななせんごひゃくななじゅうえんのお返しですね。
はい、どうも。
ありがとうございました。またお願いします。
มาดูประโยคแรกเลยนะคะ
いらっしゃいませ。
อิราชัยมาเซก็ยินดีต้อนรับครับ ใช้เวลาเหมือนเชิญชวนใครเข้าร้านอย่างเงี้ยครับ ตามร้านอาหารก็จะพูดคำนี้
すいません。
すみませんขอโทษนะคะ
このビーフをよんひゃくグラムください。
このビーフをよんひゃくグラムください。ขอโทษนะคะ ขอบีฟสี่ร้อยกรัมค่ะ
このビーフをよんひゃくグラムください。
はい、えー、この牛肉をよんひゃくグラムですね。
はい。この牛肉をよんひゃくグラムですね。ครับ เนื้อวัวสี่ร้อยกรัมนะครับ เขาใช้คำว่า กิวนิคุนะคะ เนื้อวัว
はい、この牛肉をよんひゃくグラム。それから、このポークをさんびゃくグラムください。
はい。この牛肉をよんひゃくグラム。それからこのポークをさんびゃくグラムください。ค่ะ เนื้อวัวสี่ร้อยกรัม แล้วก็ pork สามร้อยกรัมค่ะ เนื้อวัวกิวนิคุเนาะ คำว่า pork นี่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้โพคุ
はい、豚肉ね、さんびゃくですね。
はい、豚肉ね。さんびゃくですね。ครับ เนื้อหมู สามร้อย กรัมครับ เนื้อหมูก็บุตะนิคุเนาะ
ええ、豚肉さんびゃくです。あ、それからこのチキンをごひゃくグラム。
ええ、豚肉さんびゃくです。それからこのチキンをごひゃくグラム。อ่าค่ะ เนื้อหมู สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ชิคเก้น ห้าร้อย กรัมค่ะ ไม่ใช่ครับนะคะ
はい、鶏肉ごひゃくですね。
はい、鶏肉ごひゃくですね。ครับ เนื้อไก่ ห้าร้อย กรัมครับ เนื้อไก่ใครใช้คำว่าโทรินิคุนะคะ คำว่านิคุก็คือเนื้อเนาะ ส่วนคำว่าโทริก็คือเป็นไก่
はい、鶏肉をごひゃく。
はい、鶏肉をごひゃくค่ะ เนื้อไก่อีก ห้าร้อย กรัมค่ะ
えー、それから
それからรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ เขาใช้คำว่าそれから
あー、それでいいです。
อ่าそれでいいですอ่าพอแล้วค่ะそれでいいです
はい、ありがとうございます。えっと、にせんよんひゃくさんじゅうえんですね。
はい、ありがとうございます。えっと、にせんごひゃくよんじゅうえんですね。ครับ ขอบคุณครับ ทั้งหมดเป็นเงิน สองพันสี่ร้อยสามสิบ เยนครับ
はい。じゃあ、いちまん円で。
はい、じゃあ、いちまん円です。ค่ะ นี่ หนึ่งหมื่น เยนค่ะ いちまんก็ หนึ่งหมื่น เนาะ
はい、じゃあななせんごひゃくななじゅうえんのお返しですね。
はい、じゃあ、ななせんごひゃくななじゅうえんです。あ、ななじゅうえんのおかじへ、お返しですね。ลิ้นพันกันครับ มีเงินทอน เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เยนครับ นานะเซนก็ เจ็ดพัน เนาะ โกฮยับคุก็ ห้าร้อย นานะจูก็ เจ็ดสิบ โอคาชินี่ก็เงินทอนนะคะ
はい、どうも。
はい、どうもขอบคุณค่ะ
ありがとうございました。またお願いします。
ありがとうございました。またお願いします。ก็คือขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้คำเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วเนาะ กิวนิคุก็เนื้อวัว กุตะนิคุก็เนื้อหมู โทรินิคุก็เนื้อไก่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ またね。